สวัสดีครับนิสิตทุกคน พบกับผมกับรายวิชา พี วาย สองหนึ่งหนึ่ง กลศาสตร์ หนึ่ง นะครับ เรายังอยู่ในหัวข้อเรื่องเออการเคลื่อนที่ภายใต้แรงศูนย์กลางนะฮะในตอนที่ สาม นะครับ ก็คือ วิธีการลากรานเจียนเบื้องต้นตอนที่หนึ่งนะฮะ แม้ว่าเราจะสร้างลากรานเจียนของระบบสองอนุภาคภายใต้แรงศูนย์กลางมาได้แล้วนะครับ แต่ ในคราวนี้นะฮะในหัวข้อนี้เราจะ ลองย้อนกลับไปนะฮะ กลับไปดูว่าไอ้ลากรานเจียนที่เราได้เนี่ยมันเอาไปใช้ทำอะไรบ้าง เพราะนั้นคำถามสำคัญของเราก็คือ เราจะได้มาซึ่งข้อมูลต่างๆจากลากรานเจียน L ของเรานะฮะ ได้อย่างไร นะ นั้นไอเดียก็คือว่าสิ่งสำคัญในวิชากลศาสตร์ก็คือว่าเราต้องการที่บรรยายการเคลื่อนที่ของ ระบบนะฮะ เพราะนั้น ตัวที่บรรยายการเคลื่อนที่นั้น การเคลื่อนที่มันจะถูกกำกับไปด้วยสิ่งที่เรียกว่าสมการการเคลื่อนที่ของระบบครับ ซึ่งโดยปกติแล้วมันจะเป็นสมการเชิงอนุพันธ์อันดับสองนะฮะขึ้นที่ขึ้นอยู่กับตัวแปร พิกัดที่เราใช้ในการบรรยายระบบนะฮะ ซึ่ง เดี๋ยวเราจะแสดงให้เห็นนะครับว่าในวิธีการลากรานเจียนนั้น สมการการเคลื่อนที่ของระบบนั้น มันจะหามาได้จากลากรานเจียนนั่นเอง นะ ซึ่งถ้าเราได้สมการการเคลื่อนที่ของระบบแล้ว ถ้าเราหาผลเฉลยนะครับ ก็คือทำการแก้สมการเชิงอนุพันธ์อันดับสองนั่นเองนะ สิ่งที่เราจะได้ก็คือเราจะได้เส้นทางการเคลื่อนที่ของอนุภาค ในระบบนะฮะ โดยเส้นทางเหล่านี้นะ่ะก็คือตัวแปรต่างๆที่บรรยายถึงเส้นทางนั้น มันจะขึ้นกับเวลา เพราะนั้นถ้าเรารู้ข้อมูลจากตรงนี้นะครับ เราก็จะสามารถรู้ได้ว่าที่เวลาต่างๆนั้นอนุภาคจะไปอยู่ที่ตำแหน่งใด รวมทั้งถ้าเราทำการหาอนุพันธ์ของตัวแปรต่างๆนะเราก็จะทราบได้ถึง ความเร็ว นะของวัตถุที่เวลาต่างๆ และถ้าทำการหาอนุพันธ์เทียบกับเวลาอีกครั้งหนึ่งของความเร็ว เราก็จะได้ความเร่ง ของ อนุภาคของระบบนะครับที่เวลาต่างๆด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นทุกทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มต้นมาจากสมการการเคลื่อนที่ แล้วก็ผลเฉลยของมันก็จะนำพาไปสู่เส้นทางการเคลื่อนที่ ในระบบสองอนุภาคภายใต้แรงศูนย์กลางนั้น ตัวแปรพิกัดของเรานั้นมันซ่อนอยู่ในเวกเตอร์ตำแหน่งครับ อย่างเช่นถ้าเราใช้เวกเตอร์ตำแหน่ง อาร์ หนึ่ง และ อาร์ สอง นะฮะ ในนี้ก็จะมี เอ็กซ์ หนึ่ง วาย หนึ่ง แซด หนึ่ง เป็นตัวแปรพิกัดของตัวแปรตัวที่หนึ่ง ในนี้ก็จะมี เอ็กซ์ สอง วาย สอง แซด สอง เป็นต้น เป็นตัวแปรของพิกัด ที่ซ่อนอยู่ในเวกเตอร์ อาร์ สอง นะฮะ หรือว่าถ้าเราใช้ เวกเตอร์ของศูนย์กลางมวล R ใหญ่นะครับ และเวกเตอร์ของ อนุภาคตัวที่หนึ่งเทียบกับตัวที่สอง r เล็กนะครับ ในที่นี้ก็จะมีเวกเตอร์ตำแหน่งนะแต่ละเวกเตอร์ก็จะมีสามตัวแปรพิกัด อยู่ภายในนั่นเองรวมแล้วทั้งระบบนั้นระบบสองอนุภาคภายใต้แรงศูนย์กลางก็จะมีทั้งหมด หกตัวแปรด้วยกันนะเดี๋ยวเราจะพบว่า หกตัวแปรนี้มันจะเกี่ยวข้องกับสมการการเคลื่อนที่ทั้งหมดหกสมการนะฮะจำนวนสมการการเคลื่อนที่นะมันจะมีสำหรับแต่ละ ตัวแปร พิกัดที่เราพิจารณา นะ คราวนี้เนี่ย ลากรานเจียนนั้น มันขึ้นกับตัวแปรพิกัดแล้วก็ความเร็ว นะฮะอย่างที่เราได้เห็นมาแล้วจากการสร้างลากรานเจียน ในตอนก่อนหน้านี้นะครับ ในที่นี้นะครับเราจะพิจารณาในกรณีที่ง่ายที่สุดนะฮะโดยสมมติซะก่อนนะเพื่อดูไอเดียนะเพื่อให้ได้ไอเดียว่าถ้าเรามีลากรานเจียนอยู่โอเคมีลากรานเจียน L อยู่ นะและลากรานเจียนดังกล่าวนั้นมันขึ้นอยู่กับตัวแปรพิกัดเพียงตัวเดียวครับ นะ ดังนั้น ถ้าเราให้ตัวแปรพิกัดตัวนั้นแทนด้วยตัว Q นะตัวแปรพิกัด Q ตัวนี้อาจจะเป็น ตัวแปร x ก็ได้ตัวแปร y มุมเซตาหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ได้นะฮะเราเรียก มันในรูปทั่วๆไปนะเขียนด้วยตัวแปร Q เพราะนั้นเราก็เลยจะเรียกตัวแปร Q ตัวนี้ว่าเป็นพิกัดทั่วไปนะเป็นการกล่าวโดยรวมๆแบบทั่วไป เพราะนั้นเราจะบอกว่าลากรานเจียนของเรานั้นถ้ามันขึ้นอยู่กับพิกัดทั่วไป เพียงตัวแปรเดียวนะซึ่งก็คือตัวแปร Q ตัวนี้นะ มันก็จะขึ้นกับความเร็ว Q dot เพียงตัวเดียวด้วยนะ และ Q dot นี้เนื่องจากว่าเป็นอนุพันธ์เทียบกับเวลาของพิกัดทั่วไป Q dot ก็เลยจะถูกเรียกว่าเป็นความเร็วทั่วไป ของระบบเช่นกันนะนั้นโดยสรุปแล้วลากรานเจียนนะครับถ้ามีเพียงตัวแปรเดียวในการบรรยาย ระบบพิกัดนะมันก็จะขึ้นกับตัวแปรทั่วไป Q แล้วก็ความเร็วทั่วไป Q dot นะ คราวนี้ ถามว่าสมการการเคลื่อนที่ของระบบนะฮะ เราจะได้มาจากลากรานเจียนได้ยังไงคำตอบก็คือเราต้องใช้สิ่งที่เรียกว่าสมการลากรานจ์นะครับสมการลากรานจ์นี่ก็คือมีรูปแบบดังสมการที่เห็นนี้ถ้าดูโครงสร้างของมันจะเห็นว่ามันจะเกิดจาก อนุพันธ์ย่อยนะฮะของลากรานเจียนเทียบกับพิกัดทั่วไปและอนุพันธ์ย่อยของลากรานเจียนเทียบกับความเร็วทั่วไป นะฮะ โดยที่ในส่วนของ อนุพันธ์ย่อยของตัวนี้ที่หาเทียบกับความเร็วทั่วไปนั้นมันจะมีอนุพันธ์เทียบกับเวลา มาดำเนินการด้วยนะเอาสองส่วนนี้นะครับมาลบกันและจับเท่ากับศูนย์เนี่ยแหละครับสิ่งที่ได้ก็คือ สมการการเคลื่อนที่ของเรา นะเดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ดูนะฮะว่าวิธีการจากลากรานเจียน แล้วใช้สมการลากรานจ์นั้น มันได้สมการการเคลื่อนที่ออกมาอย่างไรบ้าง นอกจากนี้นะครับเราจะนิยามให้ พี คิว นะฮะ P ที่มีตัวห้อยเป็น Q ตัวนี้เนี่ยแทนถึงโมเมนตัมทั่วไปนะฮะ เพราะนั้น P นี้ปกติเราก็ใช้เป็นสัญลักษณ์แทนโมเมนตัมอยู่แล้วนะครับ เรามีตัวห้อย Q เพื่อบอกว่ามันเป็นโมเมนตัมของตัวแปรพิกัดทั่วไป Q นั่นเองนะ และเรียกมันว่าเป็นโมเมนตัมทั่วไป โดยนิยามของโมเมนตัมทั่วไปนั้น มันหาได้จากลากรานเจียนเช่นกันครับ โดยเกิดจากอนุพันธ์ย่อยของลากรานเจียนเทียบกับความเร็วทั่วไป เพราะนั้นพจน์ที่เห็นในสมการลากรานจ์นะครับ ส่วนนี้นะฮะ ก็คือโมเมนตัมทั่วไปนั่นเอง ลองดูตัวอย่างครับ ตัวอย่างแรกของเรา ถ้าบอกว่าเรามีมวล m นะครับ ติดอยู่ที่ปลายสปริงที่มีค่านิดนะของสปริง K และให้มวลก้อนนี้เนี่ยเคลื่อนที่อยู่บนพื้นที่ไม่มีความเสียดทานนะครับ ก็คือพื้นลื่นนะฮะนั้นถ้านับให้ตำแหน่งสมดุลนะฮะอยู่ในแนวเส้นประตรงนี้เนี่ยนะฮะเราทราบกันดีว่ามวล m นี้เนี่ยก็จะเคลื่อนที่กลับไปกลับมารอบตำแหน่งสมดุล x เท่ากับศูนย์นั่นเองนะฮะในตัวอย่างนี้เขาบอกว่าให้เราเขียนลากรานเจียนของระบบ และหาสมการการเคลื่อนที่จากลากรานเจียนดังกล่าวนะครับ เพราะนั้นมาเริ่มเลยนะ นี่คือระบบของเราครับ อันดับแรกเราต้องสร้างระบบพิกัดที่ใช้บรรยายก่อน ในระบบพิกัดนี้มันก็จะมีตัวแปรพิกัดเพื่อใช้ในการบรรยายระบบนั่นเอง ในที่นี้ระบบที่เราสนใจก็คือมวล m ที่ติดอยู่ที่ปลายสปริงนะ เพราะนั้นถ้าเราให้ตำแหน่งสมดุลนะฮะ ตามแนวเส้นประนี้ มีพิกัด x เท่ากับศูนย์ นั่นคือเรากำหนดให้การเคลื่อนที่ของมวล m นี้อยู่ตามแนวแกน x ในแนวราบนะเพราะนั้นแกน x วางตัวในแนวราบ นอกจากนี้เรากำหนดให้แกนบวก x ชี้ไปทางขวานะวิธีการลากรานเจียนนั้นเราจะเริ่มต้นโดยการพิจารณาที่เวลาใดๆครับ คือเราจะมองว่าโอเคมีการเคลื่อนที่ของวัตถุเกิดขึ้น เพราะนั้นสมมติว่าณขณะเวลาหนึ่งวัตถุมวล m นี้มันอยู่ที่ระยะห่าง x จากตำแหน่งศูนย์กลางมวล เออโทษครับ ไม่ใช่ตำแหน่งศูนย์กลางมวล ตำแหน่งสมดุลของระบบที่เรากำหนดไว้ ในที่นี้เนื่องจากเราใช้ตัวแปร x ในการบรรยายการเคลื่อนที่ของมวล m ก้อนนี้ เพราะนั้นพิกัดทั่วไป q ก็เลยกลายเป็น ตัวแปร x ไปโดยปริยาย พลังงานจลน์นะครับหาได้จากเศษหนึ่งส่วนสองคูณด้วยมวลคูณด้วยอัตราเร็วกำลังสองเพราะฉะนั้นอัตราเร็วกำลังสองในที่นี้ก็เลยกลายเป็น x dot นะฮะค่าสมบูรณ์ของมันกลายเป็นอัตราเร็วแล้วก็ยกกำลังสองนะฮะนี่ก็คือพลังงานจลน์ของมวล m ก้อนนี้ ซึ่งก็คือเศษหนึ่งส่วนสอง mx dot กำลังสองครับในหนึ่งมิตินั้นนะฮะขนาดของ x dot นั้นเราสามารถเขียนได้ว่ามันเป็น x dot นั่นเองจริงๆแล้ว x dot มันมีเครื่องหมายครับนะความแตกต่างของการเขียนโดยใช้ x dot อย่างเดียวกับ x dot และมีค่าสมบูรณ์นั้นต่างกันนะฮะ x dot แบบมีค่าสมบูรณ์นั้นความหมายก็คือว่ามันมีแต่ค่าบวกอย่างเดียวนะแต่ในที่นี้มันมีกำลังสองอยู่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราเลยสามารถเขียนในเทอมของตัวนี้ได้ครับเพราะ x dot เฉยๆเนี่ยจริงๆแล้วมันมีได้ทั้งค่าบวกและค่าลบถ้า x dot เป็นบวกความหมายของมันคืออะไร x dot ที่มากกว่าศูนย์หรือค่าเป็นบวกแปลว่าในขณะที่เวลามันเปลี่ยนแปลงไปนั้นค่า x มันจะเพิ่มขึ้นครับก็คือเมื่อใดก็ตามที่มวล m นี้กำลังเคลื่อนที่ไปทางด้านขวามือนั่นแหละตอนนั้น x dot มันจะมากกว่าศูนย์แต่ถ้า x dot น้อยกว่าศูนย์หมายความว่าณขณะนั้นมวล m มันกำลังเคลื่อนที่ไปทางด้านซ้ายมือครับก็คือความเร็วของมันเนี่ยมันไปทางด้านแกนลบ x นั่นเองแต่ในที่นี้ไม่ว่ามันจะมีค่าเป็นบวกหรือมีค่าเป็นลบครับมันยกกำลังสองเสมอมันก็เลยมีค่าเป็นบวกไปโดยปริยายดังนั้นเราก็เลยเขียนพจน์แรกนี้นะครับกลายเป็นตัวที่สองตัวนี้ได้นะไม่ผิดอะไรคราวนี้พลังงานศักย์ครับพลังงานศักย์นั้นในที่นี้เนื่องจากมวล m นี้เคลื่อนที่ในแนวระดับนะครับเพราะนั้นพลังงานศักย์โน้มถ่วงไม่มีผลนะเพราะมันไม่ได้เปลี่ยนระดับในแนวดิ่งระบบนี้ก็เลยมีพลังงานศักย์เฉพาะพลังงานศักย์ของสปริงเท่านั้นนะซึ่งพลังงานของสปริงนั้นมันขึ้นอยู่กับระยะห่างที่วัดเทียบจากแนวสมดุล x เท่ากับศูนย์ตรงนี้ซึ่งก็คือเศษหนึ่งส่วนสอง kx กำลังสองนั่นเองจากลากรานเจียนมันเกิดจากการเอาพลังงานจลน์นะครับตั้งลบด้วยพลังงานศักย์ของระบบเพราะนั้นในระบบนี้ลากรานเจียนก็คือเศษหนึ่งส่วนสอง mx dot square ลบด้วยเศษหนึ่งส่วนสอง kx กำลังสองนะซึ่งเราได้ลากรานเจียนของระบบมาแล้วเพราะนั้นถ้าเราใช้สมการลากรานจ์นะครับเพื่อหาลากรานเจียนในเมื่อตัวแปรพิกัดทั่วไปของเรา q คือ x นะนั้น q dot ก็จะกลายเป็น x dot แล้วก็ q ก็กลายเป็น x นี่คือสมการลากรานจ์นะสำหรับตัวแปร x ที่จะนำไปสู่สมการการเคลื่อนที่ของเรานะเพราะนั้นลากรานเจียนนะครับจากสไลด์ก่อนหน้านี้เมื่อกี้เราเห็นว่านี่คือลากรานเจียนของเราที่ขึ้นกับ x กับ x dot นะ เราหาพจน์นี้ก่อนครับ อนุพันธ์ย่อยของ L เทียบกับ x dot นะครับ ก็คือมันจะเกี่ยวข้องกับอนุพันธ์ของพจน์นี้ พจน์นี้ไม่เกี่ยวนะครับ เพราะว่าพจน์นี้นี้มันไม่ขึ้นกับ x dot ครับ มันขึ้นกับ x เรามอง x กับ x dot เป็นคนละตัวแปรกันนะนั้นหาอนุพันธ์ย่อยของตัวนี้นะฮะ เทียบกับ x dot เราก็จะได้ออกมาเป็น mx dot เฉยๆ ซึ่งตัวนี้นั้นมันก็คือโมเมนตัมทั่วไปของตัวแปรแกน x นะครับ เพราะฉะนั้นในที่นี้จะเห็นว่าสำหรับระบบของมวลติดที่ปลายสปริงนะฮะ โมเมนตัมของมวล m นั้นก็คือโมเมนตัมเชิงเส้นของวัตถุมวล m นั่นเอง เพราะมันคือการเอา m คูณด้วยความเร็วของวัตถุนะเพราะฉะนั้นมันจึงเป็นที่มาของชื่อนะฮะว่ามันเป็นโมเมนตัมนะที่สอดคล้องกับตัวแปร x ซึ่งในระบบนี้มันคือ m คูณด้วย x dot คือความเอ่อโมเมนตัมเชิงเส้นนะดังนั้นถ้าเราหาอนุพันธ์เทียบกับเวลาตอนต่อไปนะครับ เพราะว่าพจน์นี้ต้องหาอนุพันธ์เทียบกับเวลาด้วยนะเราก็จะได้ mx double dot ครับ เพราะมวล m มีค่าคงตัวนะอนุพันธ์เทียบกับเวลาก็เลยไปทำกับ x dot เท่านั้น มันเลยกลายเป็น x double dot นอกจากนี้นะครับในพจน์นี้ในพจน์ที่สองของสมการลากรานจ์นี้ อนุพันธ์ของลากรานเจียนเทียบกับ x นั้น ถ้าดูจากลากรานเจียนนี้ก็คือมาจากพจน์นี้ครับ เราจะได้ลบ kx ออกมานั้นสมการการเคลื่อนที่ของระบบนะครับ เราได้พจน์นี้กับพจน์นี้เมื่อนำแทนกลับลงไปในสมการลากรานจ์นะครับ เราจะได้มาเป็น mx double dot บวก kx เท่ากับศูนย์นะฮะ หรือเขียนในรูปแบบที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับ ก็คือเป็น x double dot เท่ากับลบ omega square x นะเมื่อโอเมก้านั้นคือ square root ของ k ส่วน m สมการนี้ทุกคนก็คงจะรู้ดีแล้วนะครับ ว่ามันเป็นสมการที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่แบบที่เราเรียกว่า simple harmonic หมายความว่าความเร่งของวัตถุนั้นนะครับ มันจะแปรผันตรงกับระยะห่างจากตำแหน่งสมดุลนะโดยมีเครื่องหมายที่เป็นลบนะเครื่องหมายตรงข้ามกัน เครื่องหมายของความเร่งกับทิศของการกระจัดนะมันจะตรงข้ามกันนะนั่นคือเหตุผลที่มันทำให้มวล m นั้นเคลื่อนที่กลับไปกลับมานะครับ ถ้าระยะ x มันเพิ่มขึ้นไปด้านบวกนะครับ ความเร่งมันพยายามดึงกลับไปทางแกนลบ แต่ถ้าระยะ x มันติดลบ คือสปริงกำลังหดตัวอยู่ ความเร่งนะครับ ลบเจอลบมันก็จะกลายเป็นบวก แปลว่าความเร่งมันจะพยายามสปริงมันจะดันให้ตัวนี้มันไปทางอีกด้านหนึ่งนะ นี่คือการเคลื่อนที่แบบ simple harmonic ของระบบนั่นเอง เพราะนั้นจากลากรานเจียนของเราตัวนี้นะจะเห็นว่าเมื่อเราใช้สมการลากรานจ์เราจะได้สมการการเคลื่อนที่ออกมานะครับ ลองดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะฮะ ในกรณีนี้เราพิจารณามวล m ติดที่ปลายแขน ที่มีความยาว L นะครับของเพนดูลัมอย่างง่าย simple pendulum เช่นกันครับให้เขียนลากรานเจียนของระบบและหาสมการการเคลื่อนที่ของระบบจากลากรานเจียน นั้น ในที่นี้ถามว่าเราจะใช้ตัวแปรอะไรในการบรรยายนะตัวแปรพิกัด บรรยายระบบนี้นะเราพบว่าเราใช้มุมครับมุมเซตาเพราะว่า ตำแหน่งของมวล m นั้นก็แค่บอกว่า แขนของมุมนี้มันทำมุมเทียบกับแนวดิ่งเป็นมุมเท่าไหร่ก็เพียงพอแล้วบอกบอกได้แล้วว่ามวล m อยู่ที่ตำแหน่งไหนนะครับ ลองมาดูนะครับ เพราะนั้นจากรูปนี้เราจะพบว่าพิกัดทั่วไปในที่นี้ก็เลยกลายเป็น Q เท่ากับมุมเซตานั่นเอง นะ คราวนี้เนี่ย ตอนที่เพนดูลัมเคลื่อนที่นะครับแนวการเคลื่อนที่ของมันจะอยู่ในแนว เส้นโค้งนะ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นความเร็วของมันมันอาจจะพุ่งไปในทิศตามลูกศรที่เขียนในนี้ก็ได้หรือว่าจะอยู่ในทิศลงตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ความเร็วในที่นี้เนี่ย v ดังกล่าวนะครับมันจะมีค่าเท่ากับ ความยาวของแขนครับคูณด้วยเซตาดอทหรือก็คือโมเมนตัมเอ่อโทษครับความเร็วเชิงมุมนั่นเอง v เท่ากับ L โอเมก้านะฮะถ้าเราให้โอเมก้าเป็น ความเร็วเชิงมุม นะ ดังนั้นพอเรารู้ความเร็วของตัวนี้นะครับ เหมือนกันนะฮะ เซตาดอทตัวนี้มีได้ทั้งบวกและลบถ้าเซตาดอทเป็นบวกแปลว่าขณะนั้นเนี่ย มวล m ตัวนี้กำลังเคลื่อนที่ไปในทิศดังรูปครับคือทิศที่ทำให้มุมเซตานั้นมีค่าเพิ่มขึ้นแต่ถ้าเซตาดอทติดลบ แปลว่ามันกำลังเคลื่อนที่เข้าหาสมดุลแนวสมดุลของมันเพราะมุมเซตาจะลดลงตามเวลา คราวนี้เราก็เลยสามารถเขียนพลังงานจลน์ได้ทันทีครับเศษหนึ่งส่วนสองคูณด้วย m คูณด้วย v กำลังสองตัวนี้นะฮะซึ่งพอยกกำลังสองก็เลยกลายเป็น L กำลังสองแล้วก็เซตาดอทกำลังสองนี่คือพลังงานจลน์ของระบบ สำหรับพลังงานศักย์นั้น ถ้าเรากำหนดให้ U นะฮะก็คือพลังงานศักย์นั้น มีค่าเป็นศูนย์ที่ด้านบนเพดานตรงนี้นะครับ สังเกตว่ามวล m นั้นจะอยู่ต่ำลงมาจาก ตำแหน่งอ้างอิงที่พลังงานศักย์เป็นศูนย์ นะ ต่ำลงมาเป็นระยะเท่าไหร่นะถ้าแขนนี้ยาว L นะครับมันจะต่ำลงมาเป็นระยะ L cos theta นะ เพราะนั้นพลังงานศักย์ของระบบในที่นี้นะครับถ้าเราให้ U เท่ากับศูนย์ด้านบนนี้ มวลที่อยู่ต่ำมาพลังงานศักย์เลยติดลบครับลบเท่ากับ mg คูณด้วยระยะ L cos theta นี่คือพลังงานศักย์ ของเรา นะ ดังนั้นลากรานเจียนเกิดจากพลังงานจลน์ครับ ลบด้วยพลังงานศักย์ลบเจอลบก็เลยกลายเป็นเครื่องหมายบวก และนี่ก็คือลากรานเจียนของระบบ ของเราในที่นี้
เอาละครับ เพราะฉะนั้น สมการลากรานจ์นะครับสำหรับระบบของเราในที่นี้ก็เลยมีหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับสำหรับตัวแปรพิกัดเซตาและความเร็วเซตา dot ของเรา นะและลากรานเจียนก็คือมีหน้าตาอย่างนี้ขึ้นกับเซตาและเซตา dot เรามาหาพจน์นี้ครับ ก็คือพจน์ของ โมเมนตัมทั่วไปนะฮะ ซึ่งเกิดจากการหาอนุพันธ์ L นะฮะของลากรานเจียน L เทียบกับเซตา dot ซึ่งก็คือมาจากพจน์นี้ครับซึ่งเราจะได้ออกมาเป็น ml กำลังสองเซตา dot ความหมายทางฟิสิกส์ของตัวนี้ก็คือว่ามันคือโมเมนตัมที่สอดคล้องกับมุมเซตา ซึ่งก็คือโมเมนตัมเชิงมุมของระบบครับ เมื่อทำการหาอนุพันธ์เทียบกับเวลานะครับ ต่อไปเพื่อให้ได้มาซึ่งพจน์แรกของสมการลากรานจ์นี้ เนื่องจาก m และ l นั้นเป็นค่าคงตัวนะฮะ อนุพันธ์เทียบกับเวลาเลยมาทำกับตัวนี้ครับ โดยตรง เปลี่ยนจาก theta dot ให้กลายเป็น theta double dot นะ และสำหรับพจน์หลังนะฮะของสมการลากรานจ์ตัวนี้นะมันจะมาจากลากรานเจียนในส่วนของเทอมนี้ครับ เป็นส่วนที่ขึ้นกับเซตา ซึ่งอนุพันธ์ของมันก็จะได้มาเป็นลบ mgl sin เซตานั่นเอง ดังนั้นเอาผลที่ได้จากสองเทอมตรงนี้นะครับ แทนกลับลงไปในสมการลากรานจ์นะครับ เราก็จะได้สมการการเคลื่อนที่ออกมา ที่เห็น หรือถ้าเขียนในรูปแบบที่เราคุ้นเคยกันนะฮะ โดยการเอา ml กำลังสองหารตลอดทั้งสมการ แล้วก็ย้ายจัดเทอมสมัยนะครับ เราก็จะได้ว่า theta double dot นั้นก็คือลบโอเมก้า square sin เซตา เมื่อโอเมก้าในที่นี้คือ square root g หารด้วย l นะ นี่คือสมการการเคลื่อนที่สำหรับ ลูกตุ้มอย่างง่ายหรือเพนดูลัมอย่างง่ายนะครับ ที่มุมเซตาใดๆ ไม่ว่ามุมจะโตหรือมุมจะเล็กๆนะฮะ สังเกตว่าถ้ามุมมันโตๆนะครับ สมการนี้มันบอกเราว่า ลูกตุ้มอย่างง่ายที่แกว่งด้วยมุมโตๆมันจะไม่แกว่งแบบ simple harmonic ครับ เหตุผลเพราะว่าถ้ามันเป็นการแกว่งแบบ simple harmonic ตรงนี้ต้องไม่ใช่ sin เซตาครับ แต่ต้องเป็นเซตาเฉยๆ ดังนั้น เพนดูลัมอย่างง่ายนะฮะ จะมีการเคลื่อนที่เป็นแบบ simple harmonic เฉพาะในกรณีที่มุมเซตามีค่าน้อยๆครับ เพราะถ้ามุมเซตามีค่าน้อยๆเมื่อไหร่ เราสามารถประมาณได้ว่า sin เซตานั้นมีค่าประมาณเซตา มันก็เลยทำให้สมการนี้กลายเป็นสมการของการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic เห็นไหมครับ ความเร่งเชิงมุมที่เกิดขึ้นนะครับ มันแปรผันตามมุมด้วยทิศทางตรงข้าม แปลว่าเมื่อใดก็ตามที่เพนดูลัมพยายามที่จะมีมุมเซตาที่เพิ่มขึ้นนะครับ ความเร่งเชิงมุมมันจะพยายามดึงกลับเข้าสู่สมดุลนะโอเค เพราะนั้นในกรณีของเพนดูลัมอย่างง่ายนะ ถ้ามุมที่การแกว่งของมันนั้นเซตามีค่าน้อยๆเท่านั้นนะครับ มันถึงจะเป็นการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic นะโอเค นั้นนี่ก็คือตัวอย่างของการใช้วิธีการลากรานเจียนนะครับ เพื่อได้มาซึ่งสมการการเคลื่อนที่ของระบบรวมทั้งเพื่อได้มาซึ่งสิ่งที่เราเรียกว่าโมเมนตัมทั่วไปของระบบ ยังไม่จบนะครับ เพราะเดี๋ยวในตอนต่อไปเนี่ยเราจะไปพิจารณาถึงวิธีการลากรานเจียนเบื้องต้นในตอนที่สองนะครับ ซึ่งเราจะพิจารณาให้ลากรานเจียนนั้นมันมีตัวแปรพิกัดมากกว่าหนึ่งตัว เพราะนั้นพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ